สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตั้มนักกำแพงเพชร FC Channel ครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมา ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันครับ วันนี้ผมมี พระ นะครับ พระของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ อำเภอปาชีที่กำลังดังอยู่ทุกวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญมาแจกครับ อันนี้เป็นงานเลี่ยมครับ งานเลี่ยมใส แบบเป็นกากเพชรครับ ของทางร้านเรานะครับ ของ ผมเองครับ ช่างตั้มตะไบซิ่งครับ เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆร่วมสนุกครับ ผมจะแจกให้นะครับ1เหรียญนะครับ พร้อมขึ้นคอครับ บูชาได้เลยครับ เหรียญนี้เหรียญ รุ่นรวยรุ่งเรืองครับ จะเอามาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันครับ กติกานะครับ กติกา นะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับ กดถูกใจกดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ใต้ คลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ ทายเลข2ตัวท้ายครับ ทายเลข2ตัวท้ายรางวัลที่1ครับ คนละ2เลขครับ อย่างสมมติ56ก็65ครับ ประมาณนี้ครับ5665นะครับ ไม่ใช่56กับ75อะไรไม่ใช่นะครับ ต้อง56กับ65นะครับ คือทายเลขนี้นะครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน จะได้เหรียญนี้ไปนะครับ พร้อมขึ้นคอพร้อมบูชาครับ เหรียญรุ่นรวยรุ่งเรืองครับ ของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับ ก็คือท่านที่จะได้นะครับ มีข้อแม้นะครับ ต้อง แชร์นะครับแชร์คลิปนี้ ไปที่ YouTube หรือว่าไปที่ Facebook Instagram ให้เพื่อนๆแชร์และแคปหลักฐานไว้นะครับสำหรับมารับเหรียญ ในวันที่ ผลออกมาแล้วนะครับ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับ เหรียญนี้ครับ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 ครับ เลข2ตัวบนนะครับ ท่านที่ทายถูกจะได้เหรียญนี้ไปนะครับ กติกาก็คือ ท่านต้องแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ทายไม่ถูกนะครับก็มีรางวัลปลอบใจครับ ผมมีซุ้มสวยๆครับนี่ท่านที่ถูกทายถูก2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับท่านจะได้ซุ้มนี้ครับ อันนี้จะเป็น พญานาคนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะให้เป็นซุ้มนี้แทนนะครับซุ้มเปล่านะครับ อันนี้ก็คือให้ฟรีนะครับ ท่านที่ทาย2ตัวล่างถูกนะครับก็คือจะได้อันนี้เป็นรางวัลปลอบใจนะครับซุ้มแขวนจิวเวลรี่แขวนวัตถุมงคลหน้ารถครับตั้งหน้ารถตั้งบูชาได้ครับสวยงามครับ แขวนออกมาจะเป็นประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้2ตัวล่าง สำหรับท่านที่อยากบูชานะ ท่านที่อยากบูชาหลวงพ่อรวยนะของทางเราก็มีนะครับมีให้บูชา จะเป็นนี้ครับมี2รุ่นนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับให้บูชา รุ่นนี้จะเป็นรุ่นรวยรุ่งเรืองครับส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นรวยปลดหนี้ครับ เป็นเหรียญนั่งพานทั้งคู่ครับทรงเสมากับทรงไข่ครับ นี่ครับ สวยงามมาก องค์กำลังพอดีครับ บูชาให้ลูกให้หลานครับให้แฟนบูชาได้นะครับ เราเปิดบูชาให้องค์ละนะครับองค์ละ559 บาทรวมส่งครับท่านไหนที่สนใจอยากได้หลวงพ่อรวยไปบูชานะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมจะปักลิงก์ ID ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆแอดแล้วก็ทักมาได้นะครับ ท่านที่อยากบูชานะครับ559 บาทเองครับ สวยงามครับ สวยมากๆ ครับ ส่วนท่านที่อยากเลี่ยมพระนะครับ อยากเลี่ยมพระทางเรานะครับก็เปิดร้านเลี่ยมพระด้วยนะครับ เป็นเลี่ยมด้วยระบบ เลเซอร์นะครับตัดเลเซอร์ครับอันนี้จะเป็นงานเลี่ยมใสครับ งานเลี่ยมใสก็สามารถส่งมาเลี่ยมได้ทางไปรษณีย์นะครับ FC ทุกท่านครับสามารถส่งมาทางไปรษณีย์ได้ครับ ทางเราเลี่ยมเสร็จจะส่งให้นะครับจะส่งกลับให้นะครับไม่ต้องลำบากนะครับไม่ต้องลำบาก มาเองนะครับส่งมาได้เลยครับ ยินดีเลี่ยมให้ครับ งานใสแบบนี้นะครับเริ่มที่80 บาทครับงานสีเริ่มที่100 บาทครับ ส่วนท่านที่อยากได้เลี่ยมแบบ อย่างอื่นนะครับแบบเลเซอร์ทางเราก็มีนะครับ ท่านที่อยากเลี่ยมแบบเลเซอร์ทันยุคทันสมัยเป็นแบบกรอบรุ่นใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ยิงลายเลเซอร์นะครับ ทางร้านเรานะครับทรัพย์เจริญเลี่ยมพระก็สามารถเลี่ยมให้ท่านได้ครับนี่ ครับเป็นแบบเลเซอร์ครับ แกะลายเลเซอร์ครับ ทางร้านเราออกแบบให้ฟรีนะครับยินดีออกแบบให้ฟรีท่านที่ จะส่งมาเลี่ยมนะครับ ทางเราจะออกแบบให้ฟรีส่งลายให้ดูครับถูกใจค่อยเลี่ยมนะครับถูกใจค่อยเลี่ยมครับนี่ครับเราจะออกแบบให้ฟรีครับ แบบที่ช่างใส่นะครับ นี่3ห่วงครับแบบนี้ก็เลี่ยมนะครับ งาน3ห่วงครับ ราคาเริ่มต้นที่250 บาทครับงานเลเซอร์ เริ่มต้นที่250 บาท คือเลี่ยมเฉพาะด้านหน้าครับงานหน้ากากหน้า250ถ้าหน้าหลังแบบนี้ครับ หน้าหลังเลี่ยมที่350 บาทครับหน้าหลัง350 บาทครับ งานเลเซอร์ใสๆสวยๆครับ ท่านที่อยากได้งานเรืองแสงเราก็มีนะครับ งานเรืองแสงเราก็มี ครับ เดี๋ยวผมจะปัก ลิงก์เพจ เลี่ยมพระของผมไว้ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะครับท่านไหนอยาก ติดต่อส่งมาเลี่ยมก็ดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมจะปักไว้นะครับ กรอบรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ 100% นะครับน้ำไม่เข้านะครับกันน้ำได้ กรอบด้านหน้าโดนน้ำได้ครับใส่อาบน้ำได้ครับไม่ต้องกลัวน้ำเข้าครับรักษาเนื้อพระ นะครับได้ดีมากท่านที่บูชาเหรียญมาที่เป็นเหรียญ เงินเหรียญทองก็แล้วแต่ครับ ส่งมาเลี่ยมแบบ กันน้ำเก็บผิวได้นะครับเหรียญที่เป็น ลงยาไว้หรือเหรียญที่เป็นแบบเนื้อต้องการเนื้อสวยงามครับเนื้อให้รักษาเนื้อให้ดีนะครับก็คือเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับเพราะว่าอนาคตนานไปผิวของพระเนี่ยจะเสื่อมจะเสียครับถ้าอยู่ในกรอบแบบนี้ไม่โดนลมไม่โดนอากาศไม่โดนน้ำครับ สามารถเก็บได้นานครับรักษาผิวพระได้ดีบ้างครับ ท่านไหนสนใจก็ส่งมาเลี่ยมได้นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับว่า ให้ทายเลขนะครับท้าย2ตัวรางวัลที่1นะครับประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับ2546ใครทายเลข2ตัวบนถูกรับเหรียญนี้ไปนะครับ ส่วน2ตัวล่าง รับอันนี้ไปนะครับ กติกาก็คือให้ท่าน กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วแคปหลักฐานการแชร์ไว้นะครับ ไปที่ Facebook หรือว่า Instagram ก็ได้ครับ แคปไว้ ท่านที่ทายถูกจะได้รับเหรียญนี้ครับฟรีครับ ไม่เสียค่าส่งแต่อย่างใดครับ ส่งให้บูชาฟรีๆครับ ครับ ก็มีกล่องพร้อมท่านที่จะบูชาก็มีกล่องให้พร้อมนะครับเป็นพระแท้นะครับรับประกันพระแท้ 100% ครับ ท่านที่อยากสั่งกรอบสวยๆซุ้มสวยๆไว้ตั้งหน้ารถอย่างนี้ทางเรารับทำนะครับ รับทำเหมือนกันครับ เริ่มที่129 บาทครับ129 บาท ครับอันเล็กนะครับ สวยงามครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับที่จะมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะครับก็ยินดีที่จะมาแจก FC ทุกท่านนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆนะครับมีเหรียญใหม่ๆผมจะมาลงให้ดูใหม่นะครับวันนี้ขอลาไปด้วยคาถาของหลวงพ่อรวยนะครับ ขอให้ทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสำเร็จความเจริญครับ โชคดีมีชัยครับปลอดภัยจากโรคภัยโรคโควิดโรคร้ายครับขอให้ท่าน ปลอดภัยไปด้วยดีครับขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญครับ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านครับ บ๊ายบายครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพะพุทชิตาสัพพโส คุณวิภา สัมปัตโตนะรุตตะโม มหาลาภังสัพพสิทธิพระวันตุเม ขอบารมีหลวงพ่อรวยคุ้มครองศิษยานุศิษย์ทุกท่านขอให้รวยๆเฮงๆมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติสาธุสาธุสาธุ บ๊ายบายครับ